สวัสดีครับนายกทีเล็กอายุ3 ขวบขอแบนเดดอันนึงได้ไหมครับ บูม เล็กมาแล้วจ้า
เดี๋ยวหาวิธีเรียกก่อน
หลีเห็นฉันไหม
เห็น
<laughs> ขำเลยวะ ขำเลยวะ ขึ้นยังไงวะ
ชิป A S กด S ชิป
มองแล้วกู
ได้ไหม
เห็นสภาพกูลอยขึ้นมา
เห็น
รอบนี้นะ
ชอบรูปไอรอนแมนแกว่ะตลกดีนะ
ทำไม ทำไมวะ จริงเหรอ เดี๋ยวเปิดดูอีกที
มันแบบ เออมันยังเลื่อนดูได้อยู่
แล้วกูเรืองแสงเชียว
มันต้องมีเป็นสีอะ <laughs> เออ
กูเรืองแสง เลย ไอคนผมเขียวนี่มาจากไหนก่อน
ใครก็ไม่รู้เดี๋ยวไปเลย หมายถึง
ขำว่าปอย
หมายถึงคนในรูปอะนะ
ไม่เนี่ยไอคนที่อยู่ตรงข้างหน้าเราเนี่ย จงหวานหวาน
ยิงไม่สลิ ยิงกันทั้งคู่เลยดีไหมเนี่ย
โอ้โห
ลี่เย่ เออทำไมลี่ตัวบิดวะ
เดี๋ยวมาคณะ
อ้าว เต้นหน่อยเต้นหน่อยขอถ่ายรูปนึง
ใช่คุณลุงเขาบอกว่าให้เต้นก่อนนะคะ
เดี๋ยวลุงกันนะบูเต้นหน่อยถ่ายรูปนึง
ดาก้าทำผมอะไรมาเนี่ย อันนี้
นี่เราจริงจังขนาดนี้เลยเหรอเพื่อน
เพื่อน ลงไปก่อนเพื่อนลงไปก่อนเพื่อนลงไป
เปิดเข็มขัด
แล้วไปยืนตรงนู้น
มึงหลอกกูทำอะไรตลกตลกปะเนี่ย
ยืนริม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 เดี๋ยวเราจะชนนะ
ว้า โอ้โหตัวจางเลยกู ตัวจางเลยเพื่อน สนุกไหมเพื่อน มึงรู้ละมึงสนุกมึงบูลลี่กูตั้งแต่วันแล้ววันเนี้ยกูเข้าเมืองมามึงก็หัวเราะบูลลี่กูไม่หยุดเลยวันเนี้ย พี่ครับพี่ครับ
ครับ ครับ
พี่ครับจีเล็กอายุ3 ขวบขอแบนเดดอันหนึ่งได้ไหมครับ
ผมให้ไม่ได้อะสิผมเป็นหมอ
อ้าวขอตังก็ได้ครับ คุณพี่หมอครับ จีเล็กน่าสงสารมากเลย
ครับ
อุ้ย
ครับขอสัก100ก็ได้ครับ กระเป๋าชีช่องช่องค่ะขอบคุณค่ะอู้ให้เยอะมากเลยพี่หมอใจดีขอบคุณครับ
ครับ ครับผม
ขับรถปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับทีเล็กอายุ3 ขวบครับขอแบนเจตอันหนึ่งได้ไหมครับ
แต่รีดไถจริงๆเป็นมิตรสด
มิจฉาชีพนี่แหละ
ๆมิจฉาชีพสดๆ
คุณปื๊ดครับกระเป๋าฉี่ช่องช่องครับแบนเดตอันหนึ่งได้ไหมครับ
โอ้ เป็นมิตรสดๆ
ที่เล็กนะ
ตามสดๆตามสดๆ
แบนเดตอันหนึ่งครับจะให้แบนเดตแล้วจะไม่กวนเลยครับ
กระเป๋าอะไร
โอ้ย
ฉี่ช่องช่องครับ
โอ้ย
แป๊บนึงนะ
ขออะไร
ยังไง
ขอบคุณครับขอให้คุณปืนรักกับคุณลิล้ลี่นานๆนะครับ
โอ แล้วแกก็ bandage เข้าไปแล้วแกดูเขาก่อน bandage
เล็กอวยพรครับ อุ้ย พี่ตำรวจคนนั้นนะครับ พี่ตำรวจครับ
ว่าไง
สวัสดีครับทีเล็กอายุ3 ขวบขอเป็นเด็กอันหนึ่งได้ไหมครับ
เออ
ได้ไหมครับ
เธอรักษาตัวเองก่อน
อะไรนะ
ทีเล็กอายุ
ไหม
ขอแบนเนตเหรอ
3 ขวบขอแบนเด็กอันหนึ่งได้ไหมครับ กระเป๋าที่ตำรวจขอบคุณครับให้จับอันเลยขอบคุณครับพี่ตำรวจขอให้จับโจรแบบปลอดภัยนะครับ ไปไหนแล้วไอ้คนจน กลับมารับผิดชอบทีเล็กด้วย
ยังมีมาแล้ว
นี่ไง
ชุดเดียว
มามีไข่ดาวครับ
ฮะ ครับ
ทีเล็กอายุ3 ขวบครับขอแบนเดตอันหนึ่งได้ไหมครับ
ครับ <laughs> กระเป๋าอะไร
ที่ช่องช่องครับ
อ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ไหนยูมิกระเป๋า ครับ
สวัสดีครับ
พุ่งขึ้นมา
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
นายกเหรอครับ
ใช่ครับใช่
สวัสดีครับนายกทีเล็กอายุ3 ขวบขอแบนเดตอันหนึ่งได้ไหมครับ
เสียงดังไปโทษที
ทำได้สะใจมาก
นายกไม่ให้เหรอครับ
ไม่ได้ครับ
โอ้ยเจ้าเลยครับ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปก็ได้ครับอย่าเตะ
เหนื่อย
โอเคครับครับ
เล็กเลยนะครับเล็กขอโทษคร
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
คัรับ
บ พี่ชายครับ
ครับ
สวัสดีครับทีเล็กอายุ3 ขวบขอแบนเดตอันหนึ่งได้ไหมครับ
อะไรนะ
ทีเล็กเองครับทีเล็กอายุ3 ขวบขอแบนเดตอันหนึ่งได้ไหมครับ
เท่จังเอาไปเลย
ฮะ พี่ช้องชองครับ
เอาเศษผ้าไปได้ไหม
ได้ครับ ขอบคุณครับอู้ขอบคุณมากมากเลยฮะ
เอาไปเลย ครับผม
เดินทางปลอดภัยนะฮะ
ครับผม
เจสโนอยู่ไหนเนี่ย
ขอบคุณครับ
เจอกันทีเลย
พี่แล้วพี่ไม่เอาโอ๊ยพี่ไม่เอาพี่ลิลลี่ใส่ข้างไปข้างใต้อะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ่ะ
พี่จะไปแล้วพี่จะไปแล้ว
ลิลลี่จะบินแล้ว
พี่ลิลพี่เดี๋ยวพี่ต้องไปแล้ว
ไม่ กล้าถอยไวเลยกลัวน้องหล่น